สวัสดีค่ะแม่
ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ จากไหนคะ
ครับเบิกทรัพย์ครับโอปอครับแม่ครับ
เบิกทรัพย์ <laughs> โอ้ย
<laughs>
ลืมกันแล้ว
อ้าวเสียงหล่อขึ้นเนาะโอปอนะ
ครับผม
<laughs>
เออ ไม่ใช่จะถูกเลขละบ
โอ้ยสาธุสาธ
งวด่นี้นะแม่เนาะ
จะออุกพรรษาแล้ว
อืม
อืม
เด็กออกพรรษาก็ดังดังแม่ ดังแฮง
ห่วยแม่ปล่อยไป3 มื้อ4 มื้อแล้วได้เลขอัน5115นี่
ครับผม
บ้า
จังใดอัน FC ล่ะว่าแม่เลขแม่ดังจังเลยท่าน
โอ
โอ้้
เออ แต่พวกผมก็ซื้อพวกหนูก็ซื้อไว้แล้วล่ะบอก
ดังแฮงอีหลี
ปล่อย1505ไปแล้วเด้
ครับ
เฮ้ย FC ซื้อเป็นหรือเปล่าเนาะ9596นะ
เออ อันโตเน้นของคุณแม่เด้มาแต่ไสกว่าค่ะ9596
95มันก็เลขคำนวณแล้วมาบวกกันกับเพื่อนเขาให้มา96
เพื่อนที่ว่าเลขลับนั่นแหละครับคุณแม่
แมนคุณแม่ก็เขียนเลขลับไว้อยู่ในโอปอส่งให้
ครับ
FC
วงกลมอยู่ครับไอตัวที่ตัวเน้นของแม่ด้วยนะครับชุดนี้
ตัวเน้นใช่แม่ก็สุดท้ายที่เราจะปิดคลิปเนี่ยเราก็แม่ก็ยังว่าเน้นไปที่9559คุณแม่ก็บอกอยู่
ครับผม
เออ ที่เบิกทรัพย์ถามใหม่แม่น่ะ
ครับ
เน้นตัวไหน เน้น9559
อืม
ก็วิ่งก็มี9กับ5
ครับ
เลขลับสองหางเราก็เอาบนล่างไว้ใช่ไหมล่ะกลับแค่นั้นจบ
ใช่ครับ
ถ้าจะดูให้เป็น65นั่นตรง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 เลยนะ
อืม
ดูให้เป็นนะก็ปล่อย96 95เนาะ
โอ้เลขแม่นี่เข้ามาเป็นประจำเลยนะครับ
เรียงกันลงมาก็เป็น 65ได้โอปอ
ครับผม
แม่ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งวิ่งพุ่นแล้ว
โอ้
โอ้ ออกตัวเน้นพร้อมเนาะ
กี่งวดแล้วแม่ที่ติดติดกันเนี่ยครับผม
โอ้ยไม่หลุดสักงวดเลยแม่นะ
ปีนี้ยังไม่หลุดเลยเหรอครับ
ไม่หลุดเลยแม่น่ะถูกเป็นบ้าถูกขนาดว่า2772มันอั้นแม่ก็เป็นบ้าไปซื้อ62ไง
<laughs>
ถือกิ้วผู้เดียวเบิดปีว่าซั่น
คืออยู่ผู้เดียว FC ก็มีถือกันเกือบ20 คนอยู่
อ
โอื
ม
้
โทรมาถามดูหลายดูหลายแม่ก็รำคาญแม่ก็ทั้งโมโห มันไม่ขาย2772ในเมื่อมันอั้นก็ไป3773
ครับ
6226พากันซื้อเป็นหรือเปล่าแม่ว่าอย่างนี้
อืม
อื ม
เขาก็เป็นบ้าถูกชนล่างชนบนแต่แม่เป็นบ้าถูกแต่62
อืม
ไม่กลับด้วย
โอ้ก็ถือว่า
งวดนี้มาอีกอยู่นะ6มันก็จะเหลืออยู่
งวดนี้ยังมีอีกเหรอครับแม่หก
ยังเหลือ
ยังเหลือ
โอ้มันสิมาหกเบิดปีเลยบ่แม่
<laughs>
มันสิมา6แบบจนออกพรรษาผุนบ่ มาคือตกแต่อัน ตูเก่าแต่มันก็มีตูใหม่แตกมาอยู่
อืม
อืม ก็ถือว่าเลขของคุณแม่เนี่ยเข้าเป็นประจำนะครับผม
เข้าโอปอเข้าเรียกว่าเข้าเลยแหละ
ครับ
แต่ถ้า FC ตีความหมายเป็นว่าเลขลับอย่างนี้นะคำว่าเลขลับเราก็ต้องซื้อไปกลับเลขมันจะชอบเข้าตัวกลับตลอดที่สังเกตไหมโอปอ
ใช่ใช่ครับแม่ครับ
ให้12ออก21ตั้งแต่เริ่มเป็นเปิดเลิกก่อนจะเข้าพรรษามันเลย
อืม
ให้ 49ออก 94เอา
ครับ
อืม
ให้อะไรล่ะให้95ออก59ไม่
อืม
เอามันก็ยังดีเราจับตัวเลขใส่กันมาได้อยู่
ครับ เราต้องกลับด้วยนะครับคุณแม่เนาะ
ก็ถือว่ามันไม่รู้แต่ FC ซื้อเป็นเนี่ย
เราก็ต้องกลับด้วยนะครับ
ก็ต้องกลับโอปอมันโอปอยังเคยถามแม่เลยมันเป็นบนเป็นล่างได้ไหมมันก็เป็นได้หมดแหละเลขน่ะ
ใช่ครับ
เออ มันก็หายากก็จะเอาเลข
โอ้โฮ
อย่างละตัวมารวมกันให้แตก
ครับ
ไอ้คนคำนวณก็ โหโหตึงตาตูบเลยแม่นะ
<laughs> แล้ว
แต่เชื่อไหมคุณแม่ปล่อยไปได้4 วันนี้น่ะ
ครับ
ฝันดีมากเลยนะ
โอ
ฝันว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
้
ฝันว่าเด็กผู้ชายเด็กไม่เคยคิดถึงมันด้วยนะเด็กของลูกของเพื่อนน่ะ
ครับ
มันจะสว่างแล้วแม่ฝันน่ะจะตี 5แล้วล่ะ ไอ้ฝันว่ามันมาวิ่งเล่นในบ้านนี่มันลื่นล้ม
ครับ
ทีนี้ปากมันเลือดออกเต็มเลยคุณแม่ก็ตกใจอย่างหนักเลย พูดแล้วยังจำได้เลยนี่
อืม
อ้าวทำไมเป็นทำไมปื้มไม่ระวังนะลูกวิ่งทำไมบอกเขาชื่อปื้มเด็กคนนี้น่ะ
อืม ครับ
อืม
แม่ก็วิ่งเอาผ้ามาเช็ดปากมันเลือดเต็มมือแม่เลย โอ้
อืม
ไม่ใช่จะเลขจะถูกแล้วบ่แม่ก็ว่าอย่างนี้ปล่อยเลขไป 3-4 วันแล้ว
อ
ครับ
มาฝันเลย
ืมฝันดีเด้เนาะเห็น
ปล่อย
ทีนี้แม่ก็เลยตีอายุมันน่ะ15 ปี
โอ้
คุณแม่ก็เลยแล้วทีนี้มันมาเข้ากับเลขที่คุณแม่คำนวณเนี่ย
ครับ
มันเกาะกัน15ตรงๆเลย1551เนี่ย ก็เลยว่าชอบ
มีตัวใด
1551
เลขตัวนี้
แน่ของแม่
เอาบนก่อนเนาะเอาบนก่อนเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
เอาเริ่มแรกเลย จ้า จ้า
เอาวิ่งก่อนแม่วิ่งก่อนเลยครับ
โอ้ยวิ่งก็วิ่ง9กับ2แล้ว
9กับ2เนาะ
รอง5
บนหรือล่างครับแม่
9นะบน9กับ2นะบน
บน
ล่างวิ่ง5เลย
ล่างวิ่ง5
วิ่ง5กับ7
วิ่ง5กับ7
ค่ะ
อืมเพื่อความชัดเจนเนาะ
รักใดแม่รักใด
เลขแม่นี่มันจะพลาดหน้าเบิกทรัพย์ แต่แม่คิดว่ามันหลัก10น่ะ
ครับ
หลักสิบ
9เนี่ย
9หลัก10
7หลัก10
7หลัก10
9หลัก10 2 หลัก10
อืม 2หลัก10
5หลักหน่วย
มี5ตัวเดียวเนาะที่เป็นหลักหน่วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
หลักร้อยบ่มีบ่แม่
บ่ได้บรรมาจารย์ปานนั้นเด้นางงาม
<laughs>
<laughs>
หลักอยากหลักร้อยเนาะ <chuckles>
เออ
เออรู้ตูนแม่ในจี้แต่นี่ก็ตาตูบอยู่8-9 มื้อแล้วคำนวณมานี่
โอ้ <chuckles>
มานั่งกอดกันอยู่นี่นะเลข
ครับ
โอเคนะ
ครับจับคู่ตัวไหนครับแม่ครับ
จับคู่29เลยหางเดียว
บนหรือล่างครับแม่
บนค่ะ
บน29
2992เลย FC ตัวรอง39นะ93 FC นี่กราฟให้พ่อ
เดี๋ยว 29จ้ะ แล้วก็อีหยังก่อนแม่
ตัวเด็ดมันคือ92นั่นแหละเปิดซับ
92จ้ะ
39ด้วยเหรอครับแม่
93
93
ซื้อให้เป็นนะ
ค่ะ
FC
บนบ่จ้ะ
<laughs> บนค่ะนี้ชุดบนเนอะ
ครับ
สองหางเท่านั้นแหละกลับก็เป็น4คู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
3ตัวค่ะจดเลย
3ตัว
เผื่อแตกออกพรรษา
จ้า
ครับ
จ้า
7 9 2
792
6 3 9
ครับ
ฟันล่าง
ล่างทีนี้
ฟันล่าง
ครับ
ฟัน1505
1505
รองล่าง82หางเดียว
รองล่าง82
หางเดียวค่ะ
หางเดียว
ค่ะ คิดว่ามันจะมาล่างอ่ะงวดนี้หนักๆเลย ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแต่ก็คุณแม่ก็นัวไปหมดแหละไม่ได้สนนะหวานแงก็หวานให้สุด
อืม
<laughs>
ไปหวานครึ่งๆกลางๆ
ครับ อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ใช่ไหมครับ
ฟันหนักๆ 2ตัวเดียว
อะไรนะครับแม่
ฟันหนักๆวิ่ง2บนล่างตัวเดียวอยากได้เงินน่ะ
วิ่ง2บนล่างตัวเดียว
ค่ะ
2บนล่างตัวเดียว
แม่จัดไว้แล้วเด้อ
อื
มานี้เน้นตัวใดแม่
ม
เน้นไปที่92เบิกทรัพย์ฟันบน
จ้า
92
จ้า
ฟันบน ล่างเน้นไปที่15
15
51
51
กลับด้วย
ไม่ต้องกลับให้เขาอ่ะมันจะตรงแล้วเนี่ยมันจะออกตรงๆแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับแม่
ไม่ต้องกลับให้เขาคิดเอง
อืม ให้เขากลับเอง
อืมให้เขากลับเองเนาะ
ให้เขาวัดดวงไปเลย
อ๋อ
ครับ
ก็ข้างบนก็บอกแล้วนี่ <laughs>
<laughs>
กระติกกระติกไว้มั่ง
ครับ อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ใช่ไหมครับผม
แต่เลขลับวงในก่อนออก1วันก็ยังมีอย่างละ1หางบนล่างนะคะโอปอเบิกทรัพย์
อ๋อ เลขลับจะมาก่อนเลขออกใช่ไหมครับแม่
มา1วันก่อนออกอยู่
โอ้ครับผม
ถ้าเขามาตรงกันกับคุณแม่นี่ก็คือฟันมันหัวแตกเลยทีนี้นะ
ให้ล่อไว้
โอ
อ๋อ
้
มันสิมีอีก
งวดที่แล้วคุณแม่ก็ฟันไว้95เด้โอปอ
ครับครับใช่ครับแม่
ฟันไว้ที่95หางเดียวทีนี้เราฟันไว้ที่92 29นี่หางเดียวก่อนชุดบน
ครับ
ดูที่ว่าเขาจะมาตัวไหน
อื
มันแค่บนหนึ่งหางล่างหนึ่งหางค่ะเลขลับงวดนี้
ม บนหนึ่งหางล่างหนึ่งหาง
ล่างหนึ่งหางแค่นั้นไม่เยอะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะ
FC เขาบอกไม่เห็นเลยรอดูคลิปคุณแม่โทรมาเป็น10 20กว่าสายแล้วโอ้คุณแม่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลยบอก
<laughs>
ความเชื่อส่วน
โอปอก็
ครับ
บุคคล
ยุ่งเบิกทรัพย์ก็ยุ่งคุณแม่ก็ยุ่งบอกงี้
ครับผม
ยุงแม่
วันนี้ก็เอาสูตรของคุณแม่ไปก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะเอาสูตรไปก่อน
ครับ
ดูไปมันก็ไม่เยอะหรอก FC เอ้ย
ครับไม่หลายครับไม่เยอะครับ
คุณแม่ยิ่งฟาดยิ่งกว่าหางว่าวนนยิ่งถูก
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะคุณแม่เนาะจะเป็นเลขลับของเพื่อนคุณแม่นะครับ
เลขลับค่ะ
อืม
ก่อนออก1 วันเด้อ
ครับให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับนะคุณแม่เนาะ
พิมพ์รอเลยได้ชัวร์ๆแน่ๆปล่อยไปก่อนเลยชุดนี้
ครับปล่อยก่อนเลย
คิดว่าถูกแล้วล่ะพอแม่ปล่อยได้ 3-4 วันคุณแม่ก็ฝัน
โอ้
ดี
ฝันดีอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
ครับ
ก็งวดก่อนยังบอกเบิกทรัพย์อยู่ด้วยว่า เป็นอย่างคือฝันแต่ตำรวจจับก็รอกระเดียเถอะสันดอก
ครับ
อืม ฝันว่าตำรวจจับนี่สิถูกเลข
แล้วมันมีเพื่อนฝันเกี่ยวกับตัวแม่อีกนะเยอะเลย
ครับ อืม
มีเพื่อนที่ เบิกทรัพย์รู้จักยายถมไหมล่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อจ้าจ้า
ยายถมฝันเกี่ยวกับแม่เลย
โอ้
โอ
งวดนี้ใช่ไหมแม่
ว่า
้
ได้กินอะไรไม่รู้กับแม่เนี่ยคุณแม่
ว้าย
มีของกินเยอะแยะเต็มเลยหิ้วมาแบ่งให้แกกินแกบอก
บ่แม่นเข้าแล้วบ่
โอ้
ของเต็มเลยพายเซเลยเขาบอก
พายเสเลย <chuckles>
อื มได้คักได้แน่พายเซว่าซั่น
เราบอก แกก็พูดอยู่วันนี้นอนคุยกันอยู่
ครับผม
แกหมอหลีกอยู่น้ำเจ้าเขาบอก
อืมอืม
แกบอกยายถมน่ะ
ครับครับ
อุยสาธุสันดอก
ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องเป็นแนวทางเนาะจ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นสูตรคำนวณของคุณแม่นะคะ ค่ะหลายคนอาจจะว่ามีหลายตัวก็เลือกเอาตัวเราชอบ โชคลาภก็แล้วแต่บุญแต่ดวงเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแนวทาง มีเข้ามีหลุด FC ชอบค่อยตามเนาะบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ